วันนี้ถ้าฟังดูหลายๆคนก็นั่นแหละด้วยความคาดหวังจะรู้สึกว่าเอ้ยอยากให้คุยเรื่อง Metaverse จริงๆทั้งหมดอะหลายๆคลิปอะตั้งแต่ EP แรก EP ที่2เนาะพี่คิมก็จะพูดเสมอว่าทุกๆอย่างที่เรารู้จักในโลกของคริปโตอะหลายๆอันอะ ถ้าจะตีกรอบว่า Metaverse คืออะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างเลยที่เราคุยกันมา มันคือส่วนหนึ่งส่วนประกอบที่จะเข้าไปอยู่ในตัวของ Metaverse อะเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวของ DeFi เองเหรียญคริปโตอะไรประมาณนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปสร้างโลกใหม่ที่เป็นโลกเสมือนน่ะ คงเอาระบบการเงินปกติไปวางอ่ะยากเพราะฉะนั้นมันก็คงจะเป็นคริปโตนี่แหละที่มันเหมือนแบบอยู่ในโลกเดียวกันนะเนาะอ่ะฮะทีเนี้ยก็เลยค่อยค่อยคุยกันมาเนาะว่าแต่ละอย่างเรื่องของ Metaverse หลายคนอาจจะมองถึงว่าพอเป็นโลกเสมือนเราต้องคุยกันเรื่อง VR AR ไหมอะไรประมาณเนี้ยทีเนี้ยสัปดาห์เนี้ยพยายามจะชี้ให้เห็นขออภัยด้วยความแบบเปิดคลิปงงๆนิดนึงแต่ว่าจริงๆพยายามจะชี้ให้เห็นว่า เฮ้ยตอนนี้จริงๆ Metaverse อะมันกำลัง drive เกิดขึ้นเรื่อยๆนะแล้วมันเป็นธีมใหญ่ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับทุกคน เมื่อเทียบกับคริปโตซะอีกเพราะว่าคริปโตอะอย่างน้อยที่สุดมันคือ มันมีตัวของระบบการเงินปกติอยู่แล้วคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้คริปโตเลยก็ได้ถ้าในแง่แบบถ้ายกตัดแง่การลงทุนออกไปว่านี่คือการลงทุนที่แบบอาจจะได้กำไรเยอะน้อยอะไรก็ว่าไปนะแต่ว่า คุณอยู่แบบไม่มีคริปโตอะได้แต่ทีเนี้ย Metaverse อะต้องบอกว่า ในอนาคตอะถ้าเกิดว่ามันเข้ามาจริงๆอะมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยากจริงเพราะว่า เรื่องของ branding นี่แหละที่มันคือสิ่งที่มันมีอยู่แล้วในโลกแบบเก่าแต่มันไม่เคยมีเรื่องของ เขาเรียกแหละสินทรัพย์ที่แสดงสิทธิ์อะไรต่างๆอ่ะเข้าไปเกี่ยวข้องอย่างเช่นพี่คิมก็จะพูดถึง branding อยู่บ่อยๆเนาะเราแต่ก่อนเราจะพูดถึงแบบ branding ก็โอเคเข้าใจแหละว่ามันเป็นแบบหน้าตาของบริษัทแต่ว่าเวลาที่เรามีความรู้สึกกับสิ่งนั้นๆเราจะรู้สึกถึงเขาเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งเป็น corporate อย่างเช่นแบบที่พี่คิมพูดถึงแมคโดนัลล์อะไรประมาณเนี้ยใช่ไหม จะพูดยังไงให้ได้หลายๆแบรนด์จะได้รู้ว่าไม่ได้สปอนเซอร์นะครับนั่นแหละก็คือเหมือนกับว่า มันเหมือนเป็นความเกี่ยวข้องกับเราเราไม่ได้รู้สึกส่วนเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าเนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่แบบเทรนด์หนึ่งที่กำลังเข้ามา disrupt อยู่ก็คือ แบรนด์ต่างๆอ่ะ ที่พยายามเข้ามาเกี่ยวข้องกับ NFT แล้วก็ disrupt ตัวเองอ่ะในแง่ว่าเขาพยายามจะให้กระจายความเป็นเจ้าของออกมาทีเนี้ยตรงเนี้ย มันคือ Metaverse ทั้งหมดไหมไม่ใช่แต่นี่คือสิ่งที่จะชี้ให้เห็นว่านี่คือผ่าสำคัญในแง่ของโซเชียลมากกว่าว่า norm ที่จะเกิด Metaverse ได้อะ แล้วมันมีหลายโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้มีหลายโปรเจกต์ที่บอกว่า Metaverse Metaverse แต่ว่า ก็มีทั้งโอเคมีทั้งเจ๊งอะไรประมาณนี้แต่ว่ามันมีบางโปรเจกต์ที่เริ่มโตโดดเด่นขึ้นมาในช่วงนี้ก็เลยตั้งข้อสังเกตขึ้นมาว่าเฮ้ย นี่คือโปรเจกต์เหล่านี้มันจะเป็นผ่าสำคัญในการเติบโตว่านี่แหละคือสิ่งที่จะ drive ให้ Metaverse เกิดนั่นก็คือ เรื่องของ NFT แล้วกันที่พูดถึง Bored Ape Yacht Club ก็คือ NFT ที่เริ่มเข้ามา ที่เริ่ม มีศิลปินต่างๆอ่ะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับ NFT นั้นๆแล้ว โดยเฉพาะ Bored Ape Yacht Club ที่พอศิลปินเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเขาสามารถทำทุกอย่าง บน Bored Ape ได้เสมือนว่าเขาเป็นเจ้าของมันจริงๆคือเจ้าของในแง่แบบเจ้าของทั้งตัวมันแล้วก็เจ้าของของลิขสิทธิ์ทำให้เขาอยากจะเอาไปทำเพลงอาจจะทำอะไรที่เกี่ยวกับ commercial เขาทำได้หมดแต่มันทำให้แบบชุมชนอ่ะมัน spread เข้าไปได้spread ออกไปได้ ถามว่าเอ้าไม่เห็นมันจะเป็นโลกเสมือนเลยมันก็อยู่ในโลกปกตินั่นแหละอันนี้คือไอเดีย ที่จะทำให้ทุกค่อยเขาเรียกแหละทุกคนอ่ะค่อยๆเคยชินกับความเป็นอยู่แบบเนี้ยที่เหมือนกับว่า นั่นแหละ <laughs> อันเรื่องของ corporate อ่ะหรือว่าเรื่องขององค์กรใหญ่ๆหรือ เรื่องของชุมชนอ่ะคือการสร้างชุมชนที่ คุณรู้สึกว่าคุณเป็นเจ้าของมันจริงๆพอเป็นเจ้าของเป็นไง ถ้าคุณอยู่เฉยๆ และทุกคนอยู่เฉยๆหมด คุณ มูลค่าของ Bored Ape ก็จะน้อยลง ก็จะแบบมันก็ไม่มีคุณค่าอะไรประมาณเนี้ยมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคริปโตมันคือการสร้างสกุลเงินถ้าสกุลเงินต้องคุยกันว่าเฮ้ยทุกคนต้องยอมรับอันเนี้ย ยอมรับตรงนี้เป็นสกุลเงินแต่ว่าตรงเนี้ยด้วยความว่ามันอาจจะเป็น fan token ที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันเป็น fan token ที่ใช้เฉพาะในชุมชนหรือว่าเป็น NFT ที่ใช้เฉพาะในชุมชนแล้วก็ มีกฎเกณฑ์อะไรต่างๆขึ้นมาว่า ยังไงดี <laughs> กฎเกณฑ์ขึ้นมาว่าคุณจะได้รับสิทธิ์เนี้ยในชุมชนอย่างเช่นสมมติว่าชุมชนนั้นเป็นชุมชนนักร้องคุณจะได้รับสิทธิ์ในการฟังเพลงต่างๆตรงนั้นได้ คุณแต่งเพลงขึ้นมาคุณจะได้รับสิทธิ์ในการขายในชุมชนนี้อะไรเงี้ยยังไงเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะทำให้สินทรัพย์ของชุมชนนั้นมีค่าขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็เลยเป็นเทรนด์ที่อาจจะก่อนการนิดนึงแต่ว่าเล่าให้ฟังว่าเนี่ยมันกำลังเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นทำให้แบบ นี่คือสาเหตุที่ทำไมแบรนด์ใหญ่ๆถึงเข้ามาใน NFT บางโปรเจกต์นะครับแล้วสิ่งนี้มันก็เลยจะ drive ให้เป็นพื้นฐานของโซเชียลไปแล้วก็ดันให้เกิดเป็นตัวของ Metaverse ขึ้นได้ อารมณ์ประมาณนี้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้